สวัสดีครับเพื่อนๆครับอาทิตย์นี้นะครับก็ จะมาถ่ายรูปนะครับ พ่อพันธุ์หลักนะครับ เจ้าด่างมงคลนะครับ หลังจากที่ผสมไว้นะครับ ประมาณ4ชุดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ผมก็เอามาจัดโปรยกชุดนะครับ ทั้งหมด3แม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ ขอแบ่งไปแล้วนะครับ2แม่นะครับสำหรับโปรยกชุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่1ชุดนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆนะครับ สั่ง ลูกเจ้าด่างมงคลนะครับ ที่ว่าผมจัดโปรยกชุดนะครับ พรุ่งนี้ก็จะส่งไก่ได้นะครับ ไก่ก็จะได้ประมาณเกือบ2เดือนนะครับ แต่ว่าผมเช็คแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็สามารถส่งไก่ได้นะครับสำหรับลูกของเจ้าด่างมงคลนะครับ ตอนนี้ก็เอามาทำเนื้อทำตัวนะครับ ถ่ายหยูกถ่ายยานะครับ เช็ดน้ำนะครับ ออกกำลังกายบ้างนะครับ เพื่อจะเตรียมเข้าผสมอีกประมาณ 3-4 แม่นะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายขนสุดนะครับ ถ่ายขนเต็มแล้วนะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเลี้ยงออกชนอยู่นะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆนะครับ สั่งลูกเจ้าด่างมงคลไว้อีกนะครับ แต่ว่า กำลังจะผสมให้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงออกชนนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำพ่อยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ สถิติชนะ6ไฟต์นะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ ไฟต์แรกนะครับ ชนะก๋อยเชียงด้วยกันนะครับ ส่วน ไฟต์2กับไฟต์3เนี่ย ชนะไก่พม่านะครับ ส่วนไฟต์ที่4เนี่ย ก็ชนะลูกผสมนะครับ สำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ ส่วนไฟต์ที่5ก็ ชนะพม่านะครับ ส่วนไฟต์ล่าสุด ไฟต์ที่6นะครับ ชนะ ก๋อยเชิงด้วยกันนะครับ ไปในยกที่3นะครับ สำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ ยก ต้นยกแรกเนี่ยสำหรับไฟต์สุดท้ายนะครับ เจ้าด่างมงคลชนข้างละ 5,500 บอลป่านะครับ ต้นยกแรกก็ราคาก็ เป็นรอง 3-2 นะครับ ส่วนประมาณกลางๆยกเนี่ยครับ ก็เริ่มราคากลับมาเสมอนะครับ ส่วนปลายยก1ก็เริ่มเป็นต่อ 10-1 15-1 แล้วนะครับ เข้ามายก2ก็เป็นต่อขาดแล้วนะครับ 30-1 นะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ คู่ต่อสู้ก็แพ้ไปในปลายยกที่3นะครับ ประมาณนาทีที่ 14-15 นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวนะครับ เข้าผสมอีกประมาณ 3-4 แม่นะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับก๋อยง่อนเชิงครับสายบ้านๆแต่ว่าใช้งานในสนามจริงได้ครับ ขอบคุณมากครับ